เอาละครับ ผมจะบอกทุกท่านแล้วแหละครับ พี่น้องชาวไทยว่าผู้เข้าชิงทุกคนสำหรับงานเกิดอวอร์ดทุกสาขา เขาจะได้รับของรางวัลอะไรบ้างใน Gift Basket ของเขาหรือว่ากระเช้าของขวัญนั่นเอง พร้อมไหมครับ 1 2 3 ตันตรา นี่เลยฮะ อลังการไหมฮะ มูลค่า 300,000 บาทด้วยกัน ต้องขอบอกอย่างณเดชน์ที่เข้าชิง 2 สาขาเนี่ยก็จะได้ของรางวัลแบบเนี้ยคูณ 2 เด้งด้วยกันนะครับ พี่ยุทธก็ได้ 2 เด้งอ่ะมีอะไรบ้างมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่เรามีผลิตภัณฑ์ไฮโซสุดลาแมนะครับ มีผลิตภัณฑ์โจมาโลนไม่พอ มีผลิตภัณฑ์เทรซเม่นะครับ แล้วก็มีโคมไฟนะโคมไฟตั้งโต๊ะ เสียบ iPod ได้ด้วยนะครับ จาก Lamptitude ไม่พอนะครับ มี iPad มอบให้กับเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มีกระเป๋าเดินทางสุดพิเศษจากทาง SCB ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตั๋วเครื่องบินนะครับ จากบางกอกแอร์เวย์ไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีนี่เลยฮะ ได้มีโอกาสพักที่พูลวิลล่าที่ศรีพันวานะครับ 3 วัน 2 คืน ทั้งหมดนี่มูลค่า 300,000 บาท ตอนนี้จะบอกว่าทุกคนอิจฉาผู้เข้าชิงทุกสาขาในเกิดอวอร์ดอ๋อแล้วลืมไปได้ยังไงเก้าอี้ตัวนี้นะครับ จาก SB Furniture นี่แหละครับ คือของรางวัลทั้งหมดที่ผู้เข้าชิง ในรายการเกิดอวอร์ดจะได้รับไป และตอนนี้รู้สึกกำลังทยอยไปให้กับทุกคนแล้วนะฮะทุกคนตื่นเต้นดีใจมาก ผมอิจฉามากเพราะเป็นเจ้าของงานแต่ยังไม่ได้เลยครับ
วันไหนครับ
30 มีนาคมนี้อย่าลืมนะครับเกิดอวอร์ดครับ